มือ
อันนั้นขึ้นกูนี่เรากินรถ
พี่
เอาลูกน้อง
อันนั้นให้กินโดนสิ
ลูกพี่กินแต่หญ้าลูกพี่บ่กินเขา
เอา
เอาไหมเอาไหม
10 บาทพุ่นเล่วันนึง10 บาทพุ่นเล่ มันยังเข้าไปซื้อ
กินอยู่บ่
บริ
กินลูกพี่เอาไปเลย
ยกน้ำยกน้ำยกก่อน
เอาอยากไป
พี่
เขาสิปั้นเขามันก็เลยว่ามัน
ติดซะแล้วครับผม โอ้ เรียบร้อย มันอาถรรพ์มันอาถรรพ์ท่านในปันอยู่ ติดแล้ว
โอ้ยคนหลายอยู่อยู่รถ
หลายปานนี้เป็นยังที่บอก
โยโยโย
โอ้หลายคนมาอยู่หัวขึ้นไปเนี่ย ติดตายอยู่ทั้งพวกทุกวันเนี่ย
เพื่อนมารถรถลงหมัดผมมาลงมาติดกันนะ
เอาคุณไปแกนดิ
มันติดมาติดจ่อๆมัน
ปีกมาเลย ปีกมาเลยมันปีกปีกมาก
ต้องออกไปดังหัว
ไปแม่ไปอยู่ซอยแล้วไป
โอ้ผมอยู่โอยหรอก
ก่อนผู้เดียวกับไปแล้วมั้ง
ไปอยู่มันอยู่กินเนี่ย มามามา
ก่อน ตาลงมาก่อนมือเลยมันดูเลย
อยู่จะได้ผู้เดียวมันบ่ไป อยู่ผู้เดียวมันบ่ไปข้างนอก
โอ้ยกินของที่อิ่มลูกอิ่มอยู่ไม่ได้หรอกห้าแตกเลย
โอ้
รถบัสเขาเลย
ดีเป็ดเป็ดมาอย่างดี
ไอ้นมแต่เขาเทอะไรเรา เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาถ่ายนี่ถ่ายกับตุ้มนะ
ธรรมดาด้วยครับเด้อ อยู่เดินหน้าก่อนนะ อยู่เดินหน้าก่อน หลายแนวเลย
อยู่ดีบ่ว่าดี
ไปติดเขาพุ้นก็สิบ่ติดเลยเหรอ ที่ไปใกล้ๆ กองเขาพุ้นก็สิบ่ติดเลยเหรอ
ใช่ด้วยนะเว้ย
หน้าหอมแก้มนะ หอมแก้มนี่นะ
เรียบร้อย ความหมายคือว่าจะขี่รถขึ้นมานี่นะครับ เพื่อจะได้ไปต่อใส่ตรงนั้นแบบบ่ต้องขนลงจากรถนะครับ บังเอิญมาติดอยู่ตรงนี้ แล่นทั่วสารทิศบ่ติด มาติดหม่องจ่อๆ ครับ
ใส่หมวกปะ สาวไปล่อขายเขาอย่าขายเด้อ มาขายให้ข่อย
<laughs>
โลละ 11 บาทครับ
ฮะ ทีมงานผู้บ่าวไทบ้านครับ งานนี้ สู้ตายไม่มีปัญหา
เห็นบ่